อ่าสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ วันนี้เสียหยวนเรามาตีป่าครับหยวนนะครับแอบมารับงาน ป๋าเด่นเราครับ ทีมงาน
เดี๋ยวนี้เขาเขาเลี้ยงไว้ในคอก
ครับ มีแต่มีแต่โคขุนทุกวันนี้ ปีสี่ร้อยครับ ใน ตีป่านะวันนี้นะ นี่ครับตีได้มาเยอะแล้ว ทำมาสองสามวันแล้วครับแต่ไม่ได้มีเวลามาถ่ายท่านผู้ชมดู นี่
ตกใจงู
เป็น komatsu รุ่นห้าครับ เป็น control สั้นนะคันนี้เป็นรุ่นพิเศษครับ ปีสี่ร้อยวางเครื่องมาใหม่แล้ว เครื่องยนต์ร้อยสามห้าครับ ความ เค สาม วี นี่ เสียงเครื่องเนียมนิ่มกิ๊บเลยไม่มีควันเลย
ตรงนี้เขาไปปลูกหญ้ากัน ฝั่งโน้นก็ปลูกหญ้า
อืม
ปลูกหญ้าขาย อันนี้เจ้าของนะ
ตีป่าครับนี่ ป๋าเด่นเรามาคุมงานเองครับ จะได้ขยับแข้งขยับขานานนะครับ นี่ komatsu เรา ไม่ได้เห็นนานแล้ว เห็นอย่างนี้ ทำงานละแวกนี้คิดถึงนำโชคครับ ก่อนนำโชควิ่งอยู่เขตนี้นะ พอวิ่งดินงานแปลงครับ ขับเจ้านำโชควิ่งงานแถวนี้เองครับ ต้นประดูนี่เอาไว้ด้วยนี่ นี่ ควบคุม control โดยเสียหยวนเราครับ เหมือนเดิม นี่ ปัดไปกองไว้ด้านข้างด้านตรงนั้นนะครับ จะได้เก็บไปทิ้งนะ เดี๋ยวหกล้อมาใส่ไปทิ้งครับ ใครมีงานสนใจติดต่อได้ครับ ทีมงานเรานะทีมงานป๋าเด่นเรา พร้อมบริการครับ นี่ นี่ ฝีมือจัดนะ น้ำอะไร น้ำอะไรหยด เหมือนน้ำมัน น้ำอะไรหยดตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูก่อน พี สี่ร้อยครับ ปั๊ม เค สาม วี เร็วแรงทะลุนรกครับ เอ้ย ไอ้ เคลียร์ริ่งนะ ท่านี้รอเลยกระเทยบอก ไอ้ ความแรงเกินตัวครับ เป็นปั๊ม เค สาม วี แล้วนะ ป๋าเด่นบอกว่าจัดค่าย ค่ายกูเบลงเลย ปั๊ม เค สาม วี ครับ นี่ จัดปั๊มลูกใหม่เลย รับประกันความแรงครับ เขตนี้ปล่อยให้เป็นป่ารกร้างเยอะนะครับ นี่ นี่ปัดไปเรื่อยๆครับ นี่ เดี๋ยวหน้าเกี่ยวข้าวเราไปดูรถเกี่ยวครับ ที่ยวนขึ้นรถเกี่ยวอีกนะ นี่ ชมกันยาวๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ นี่ครับ นี่ เสียหยวนครับเสียหยวน ต้นประดู่นี่เอาไว้นั่น ทุกวันนี้ต้นประดู่ราคาแพงครับ นี่ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ นี่ดึงแล้วนะ นี่สวัสดี